นี่เขาเพิ่มถุงผ้าเยอะมากเลย
ป้าไม่ได้ตั้งใจมาแต่ป้าได้ของเยอะเลย สองชิ้นละ พวกเธออยากมา
เยอะมาก
แต่พวกเธอยังไม่ได้อะไรเลย
ก็เพิ่งยังไม่ได้ซื้อแมสเลย
แมสเหรออันนี้ที่นี่กี่บาทเนี่ย อืมสี่สิบเก้าบาทเอาสองกล่องเลย
ใช่ไหมจะบอกว่าไม่ค่อยแพง
เอาอ่ะแคชเชียร์อยู่ไหนเอาไปสามกล่องเลย
ยังไม่เสร็จเลยถ้าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาได้ไหมเดี๋ยวพาเดี๋ยวหนูไปไปนี่ก่อน
ไม่เป็นไร ชดเชย อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
ดูก่อน
สี่สิบเก้าบาทโออยู่นะ
ไอ้ค่าแบรนด์ที่มันลด
หืม ที่นี่มันอะไรนี่อะไร
ดูนี่ โซนของเล่นหมดเลย
โซนของเล่น
มีเกือบทุกอย่างเลยอะน้ำก็มี
เขาเรียกว่าร้านอะไรแล้วอ่ะ
อันนี้ดินดินเบา
น้อง น้องรู้ชื่อร้านอยู่แต่
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นี้เป็นดินแบบ
ดินอะไรดินเบา
ไม่ดินกันน้ำแบบไม่
โอ้โหอยากได้นาฬิกาเรือนเนี้ยใหญ่ยักษ์มาก
อันนี้อะไรอะ
เนี่ยนาฬิกาเรือนเนี้ยใหญ่ยักษ์
นี่ นี่เรือนนี้
หนูอยากได้นาฬิกา
คลาสสิก
ข้อมืออะ
อ่ะเอาไหมเอาเรือนนี้ไหมข้อมือ
นี่เพิ่งดู
ฮะ
เพิ่งดู
น้องคะเอาเรือนนี้ไหมข้อมือ
เนี่ยนี่เพิ่งดูสิ
อะไร นาฬิกา
ไม่
ดิจิตอล
โห
มาดูตรงนี้
อันนี้คือแบบเราสามารถตกแต่งรองเท้า
มันชอบ
ใช่ใช่
ได้ แล้วก็มีห้องครูจิ้วจิ้วเราเคยซื้อไปแล้ว
อ่ะแล้วดูมีอะไรบ้าง
มาดูสิ อะไร นี่ไง
นี่ไม่สนใจดินเบาเหรอ
ไม่สนใจเพราะว่าไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว
อ๋อเพราะว่าโต โตเกินไปกู
ก็เลยไม่อยากเล่นแล้ว
ใช่เมื่อก่อนเห็นเล่นกันดีจัง
นี่ดู
เนี่ยเนี่ยกระต่ายนี่อะไรเนี่ยกระต่ายอะไรอ่ะ นี่มันคืออะไร นี่นี่ตัวนี้
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จัก เอ้ยทำพวงกุญแจ
เขาทำอะไรนี่นี่นี่อันนี้
กิน
ป้าอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ยพวงกุญแจ
ฉันถามว่าอันนี้มันเป็นยังไงมันเล่นยังไงนี่นี่นี่
ไม่รู้จัก
นี่ไง อะไรเนี่ย
ให้ป้อนอาหารน้องน่า
อ๋อ
เพิ่งรู้เอ้ยอยากได้อย่างนี้มานานแล้วว่ะ
แต่
ถ้าเพิ่งขาไม่เพิ่งหนูขอแบบนี้ได้ไหมจะปากอ่ะ
ค่ะ ราคา
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึงร้อยได้อยู่ป้ามุกให้มาคนละร้อย
เดือนนี้สิบบาทอ่ะ
อันนี้ฉันเคยซื้อให้เธอแล้ว
ใช่เหรอ
เอ้ยซื้อให้สีชมพู
คนละแบบกัน
เคยให้แล้ว
ซื้อให้
อันนี้คนละแบบกันหรือเปล่า
คนละอันนู่น
เรียกเรียกอะไร
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักฉันเอาอันนี้ได้ไหม
อันเอ้ยไอ้ด้านตรง
น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะอันนี้น่ารัก
แต่หนูกลัวตรงนี้ตก
เออโอ้ยมีแต่ของน่ารักที่นี่อ่ะ
นี่อันนี้ไหม
อืมไม่น่า
เอาเพิ่งอันนี้เล่นได้น้องจะไปเล่นได้หมดเลย
อะไร
นาตาลีดู
เอาสักอย่างนู้นนี่นี่กระต่ายกระต่ายกระต่ายน่ารักน่ารัก
นี่นี่ ดูทำไมของมันเยอะจังน่าใช้มากเลย
อืมเยอะมาก
อ๋อหนูต้องหาที่นั่งพักแล้วเริ่มปวด
อ้าวลูกป้าพึ่งทำไมมานอนกันอยู่นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูสิ
พึ่งเกมถ่ายเด็กของพึ่ง
ดู ดูลูกฉันสิ
เกมถ่ายเด็กของพึ่ง
สวัสดีค่ะพี่หอม
น่ากลัว
<laughs> ลูกฉันนอนเต็มเลยอยู่นี่
หนูไม่ชอบตุ๊กตาแบบนี้มันน่ากลัว มีนี้ด้วย
สวัสดีค่ะพี่หอม พี่หอมคะสวัสดีค่ะ
เออไม่อะ นี่อันนี้คืออะไรแล้ววะ
เอาเอาเอาคูเลเล่ นี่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 ของเล่นเพียบ
เพิ่งมีนี้ด้วย กอง
อะไรคะ อะไรเอ่ย
ก่อ
กอง
กรอง
กรอง
โอ้ยลูกฉันดูเธอดูดูลูกฉันสิ เต็มไปหมดเลย
ปวดท้องมาก
คนละที่
เป็นประจำแหละ
โปรดใช้คำสุภาพ
พ่อเพื่อนคะนี่
ในไลฟ์
แก้น้ำ
นี่ไงไข่ต๊อกต๊อกต๊อก
อือฮึ
ไข่ตัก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 
ไก่ไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน
ไก่
ทำไมถึงว่าไก่
เฮ้ย
ไก่มาจากไหน
ไข่ก่อนสิ
อืมของเล่น
ไก่เกิดก่อน
ไข่ก่อนว่าไข่ตัวนี้มันไข่มันมันฟักออกมามันก็กลายเป็นไก่
ใคร ใครใครเจอมอเตอร์ไซค์บอกป้าด้วยนะป้าจะซื้อไปให้ไอ้ไข่ที่บ้านป้ามุก ไอ้ไข่ชอบมอเตอร์ไซค์
มีแต่ลิงโกจะหาให้มีแต่มีแต่รถในนี้พึ่ง
ไม่ฉันบอกว่ามอเตอร์ไซค์
แต่ของจริงๆเลยเหรอ
มีแต่เนี้ย